สวัสดีครับวันนี้อยู่กับอ้วนพระราม2อีกเช่นเคยนะครับ วันนี้มีรถบ้านฝากขาย1คันนะครับเข้ามาใหม่นะเป็น YZF R15 นะครับ4วาล์วนะครับ นะคันนี้เป็นรถบ้านฝากขายนะครับจากคนที่รู้จักกันนะครับ นะเครื่องดีนะครับ สภาพมีรอยถลอกบ้างนะครับ นะเดี๋ยวมาดูรอบๆคันก่อนนะครับ เป็น YZF R15 ปี 2015 ด้วยนะครับนะ ปี 2015 เครื่องดีนะครับใช้ได้ยาวๆเลยนะ ใครที่กำลังหาอยู่นะครับราคาไม่แพงนะคันนี้10,000 กว่าบาทนะครับ นะเดี๋ยวมาบอกราคาให้ตอนท้ายคลิปนะครับ เดี๋ยวดูรอบๆก่อนนะครับรอบๆคันก่อนนะ เครื่องดีมากนะครับเอกสารครบนะ เอกสารเล่มชุดโอนครบภาษี67นะครับ ดูรอบๆคันก่อนนะครับ ประมาณนี้นะครับ อ่ะเดี๋ยวให้ดูตำหนิก่อนนะครับ ตำหนิก็จะมีรอยถลอกตรงนี้นิดนึงนะครับ นะมีรอยครูดถลอกตรงนี้นิดนึงนะครับ แล้วก็ จะเป็น ฝั่งนี้นิดนึงนะครับฝั่งนี้ไม่เยอะนะ ประมาณนี้นะครับ มีรอยล้มมาเบาๆนะครับ มีรอยครูดนิดนึงนะครับประมาณนี้นะ ใครที่กำลังมองหาอยู่ก็เข้ามาดูมาลองขับได้นะครับรถอยู่สมุทรสาครนะครับแถววัดเกตุมนะครับ เข้ามาทดลองขับด้วยตัวเองได้เลยนะครับนะ แล้วก็มีสวิงอาร์มนะครับสวิงอาร์มสีอาจจะลอกๆนิดนึงนะครับตามการใช้งานนะ สวิงอาร์มเป็นอลูมิเนียมนะครับ เป็นจุดๆนิดนึงนะครับตามการใช้งานไม่น่าเกลียดนะครับนะ ประมาณนี้นะครับ นี้ลองมาดูเลขไมล์นะครับ เลขไมล์ก็ 55,000 กว่าโลนะครับ ระบบไฟติดนะครับไฟเลี้ยว ซ้ายเลี้ยวขวานะครับ แต่ดังนะครับ เดี๋ยวเรามาฟังเสียงเครื่องดูบ้างนะครับ นี่เครื่องติดแล้วนะครับ ล็อกเครื่องขึ้นนะ เครื่องนิ่มๆเลยนะครับนะ นี่เครื่องติดอยู่นะครับ เดินเบานิ่มๆนะครับ ใครที่กำลังมองหารุ่นนี้เอาไว้ใช้งานนะครับเข้ามาดูมาลองขับได้นะครับ นะเดี๋ยวดับเครื่องก่อนนะครับ ใครที่กำลังมองหารุ่นนี้เอาไว้ใช้งานนะครับ เข้ามาดูมาลองขับได้นะครับ รถอยู่สมุทรสาครนะครับ แถววัดเกตุมนะครับ กรุงเทพและปริมณฑลมีบริการจัดส่งนะครับ ผมจัดส่งด้วยตัวเองนะครับ ถ้ากรุงเทพ และปริมณฑลคิดแค่ค่าน้ำมันนะครับ ผมจัดส่งด้วยตัวเองนะครับ คันนี้เอาไปราคาเบาๆนะครับ 17,900 นะครับ 17,900 นะครับ นะขอราคานี้นะครับ 17,900 นะครับ เป็น4วาล์วนะครับคันนี้ ใครสนใจก็เข้ามาดูมาลองขับด้วยตัวเองได้เลยนะครับนะเบอร์ติดต่ออยู่ที่หน้าโปรไฟล์นะครับ กดเข้าไปดูที่หน้าโปรไฟล์ได้เลยนะครับ มีเบอร์ติดต่อกับลิงก์ไลน์นะครับ ประมาณนี้นะครับ หรือใครที่มีรถรุ่นไหน อยากจะขายไม่รู้จะไปขายที่ไหนก็ลองส่งมาตีราคาที่เราได้นะครับ เรารับซื้อถึงหน้าบ้านนะครับ โซนกรุงเทพและปริมณฑลนะครับ พวกรถใช้งานรถแม่บ้านนะครับ พวกเวฟพวกสกูปปี้ไอฟีโน่คลิกอะไรนะครับ ใครมี แล้วอยากจะขายไม่รู้จะไปขายที่ไหน ก็ ลองส่งมาตีราคากับเราได้นะครับ ช่องทางติดต่ออยู่ที่หน้าโปรไฟล์นะครับ รับซื้อถึงหน้าบ้านนะครับ หรือใครที่ มีรถแล้วผ่อนไม่ไหว อยากจะปล่อยยึดก็ลองส่งมาขายต่อเราได้นะครับ เผื่อจะเหลือเงินนะครับ ต้องลอง มาคุยกันก่อนนะครับนะ ลองส่ง มาตีราคาได้นะครับ ฝากกดติดตามอ้วนพระราม2ด้วยครับ จะได้ไม่พลาดรถใหม่ๆที่เข้ามานะครับ